เรื่องของการแถลงนโยบายต่อสภานะคะทางด้านของนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันชัดเจนว่าทันทีที่ได้รับตำแหน่งก็จะเดินหน้าเรื่องของการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาทันทีค่ะขณะที่นโยบายก็จะล้อจากปัญหาที่เกิดขึ้นณขณะนี้โดยเฉพาะเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจในเหตุการณ์เฉพาะหน้านะคะขณะเดียวกันเรื่องของปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาก็จะเป็นหนึ่งในนโยบายที่จะเกิดขึ้นด้วยโดยตอนนี้ก็ยืนยันเรื่องของการเปิดปิดด่านยืนยันว่าจะยังไม่มีการเปิดแล้วก็พร้อมที่จะรับฟังเสียงของพี่น้องประชาชนค่ะ บรรยากาศที่พรรคภูมิใจไทยคึกคักค่ะตลอดทั้งวันโดยช่วงบ่ายนายอนุทินชาญวีรกูลค่ะนายกรัฐมนตรีเดินทางเข้ามาที่พรรคเพื่อประชุมกับว่าที่รัฐมนตรีหลายกระทรวงค่ะรวมถึงศาสตราจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณว่าที่รองนายกรัฐมนตรีเพื่อกำหนดนโยบายในการบริหารประเทศตามกรอบเวลา 120 วันก่อนที่จะมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาสำหรับนโยบายการบริหารประเทศ 120 วันที่จะมีการแถลงต่อรัฐสภาก็จะตอบโจทย์ปัญหา 4 ด้านที่ได้แถลงต่อประชาชนไปแล้วคือ 1 ปัญหาเศรษฐกิจค่ะจะมีการเร่งดำเนินการคลอดมาตรการที่จะมาช่วยเรื่องของรายจ่ายและค่าครองชีพรวมไปถึงแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับเกษตรกรและผู้ที่มีรายได้น้อยตลอดจนการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นเช่นการที่ออกมาก็คือโครงการคนละครึ่งค่ะแล้วก็ที่มีการพูดคุยกันอยู่คือโครงการเราเที่ยวด้วยกัน แล้วก็2นะคะเร่งแก้ปัญหากรณีข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาด้วยแนวทางสันติภาพเพื่อลดความสูญเสียของประชาชนแล้วก็เร่งชดเชยให้กับพี่น้องที่ประสบภัยอย่างรวดเร็ว 3 คือเรื่องของภัยธรรมชาติค่ะจะมีการต่อยอดแล้วก็ระบบเรื่องของการเตือนภัยรวมไปถึงระบบการเยียวยาฟื้นฟูและ4ค่ะคือเรื่องของการแก้ไขปัญหาภัยสังคมโดยจะเร่งปราบปรามกระบวนการค้ายาเสพติดค้ามนุษย์สแกมเมอร์การพนันแล้วก็การพนันออนไลน์โดยสร้างความร่วมมือกับเพื่อนบ้านนอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งภารกิจคือการเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็จะมีการแถลงแนวทางเรื่องนี้ต่อรัฐสภาด้วยค่ะขณะที่นายอนุทินก็กล่าวว่าที่ทำเร็วเพราะเข้ามาปุ๊บก็อยากจะมีนโยบายเตรียมความพร้อมทำหนังสือขอให้ประธานรัฐสภาเปิดประชุมเพื่อแถลงต่อนโยบายต่อรัฐสภาทันทีตามกรอบเวลาที่ตกลงกันไว้ส่วนรายละเอียดเตรียมไว้แล้วค่ะเช่นเรื่องของการแก้ไขสถานการณ์ไทยกัมพูชาการทำประชามติเพื่อนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนทั้งนี้โครงการคนละครึ่งก็ถือเป็นส่วนหนึ่งยืนยันว่าไม่กดดันกับระยะเวลาการทำงานที่สั้นแล้วก็ต้องทำงานภายใต้ MOA ของพรรคประชาชน
แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจการนำสิ่งที่พี่น้องประชาชนคาดหวังไว้ เอามาปัดฝุ่นอย่างเช่นคนละครึ่งเราคุยไปคุยมาตอนแรกก็บอกเอาคนละครึ่งก็ดีแล้วนะครับ นโยบายรัฐบาลลุงตู่ก็ไม่เป็นไรนโยบายรัฐบาลลุงตู่ถ้าเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนก็มาใช้แต่คุยไปคุยมาเอาทาง กระทรวงการคลัง ทางว่าที่รัฐมนตรีกระทรวงการคลังก็บอกว่า ถ้าเราจะ ขยับสิ่งเหล่านี้ให้มันเกิดประโยชน์ เพิ่มมากขึ้นมันก็เพิ่มมาเป็น 60-40
ส่วนเรื่องชายแดนไทยกัมพูชาค่ะนายอนุทินก็ยืนยันว่าจะฟังเสียงสะท้อนและตอนนี้ยังไม่มีแนวคิดที่จะเปิดด่านขณะที่การแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ก็ไม่ปิดโอกาสที่จะพบปะพูดคุยกับนายฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาโดยย้ำว่าจะไม่ยอมให้ไทยเสียเปรียบอย่างแน่นอนขณะที่ความคืบหน้าการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีอนุทิน 1นายอนุทินก็คาดว่าเร็วๆนี้จะสามารถนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายได้แต่ก็ยอมรับว่ามีการขยับบางตำแหน่งคือเพิ่มโควต้าของรัฐมนตรีคนนอกเพิ่มมาอีก1ตำแหน่งคือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมสำหรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ขอว่ายังไม่เปิดเผยส่วนแคนดิเดตจะมีความเชื่อมโยงสัมพันธ์กับคนในจังหวัดบุรีรัมย์หรือไม่นายอนุทินออกตัวว่าเรื่องความสัมพันธ์ของทุกคนก็มีเหมือนกันไม่แตกต่างค่ะ
กระทรวงกลาโหมมีเพิ่งคิดว่ามีความจำเป็นนะครับ
พรรคประชาชนเขามีการตั้งคำถามถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอะค่ะว่าอาจจะมีเส้น มีความสัมพันธ์กับทางบุรีรัมย์เขามีการตั้ง
อ้าวแล้วรัฐมนตรียุติธรรมชุดปัจจุบันมีความสัมพันธ์กับทาง ใครบ้างหรือเปล่าทุกคนมันต้องมีความสำคัญหมดมีความสัมพันธ์หมด ก็ต้องมีความรู้จักกันบ้าง รู้หน้าค่าตารู้ฝีมือ นะครับ
ช่วยกลาโหมเป็นใครคะเปิดเผยได้ไหมคะ
ไป ฮะ
เปิดเผยได้ไหมคะช่วยกลาโหม
เดี๋ยวให้ทุกอย่างเรียบร้อยก่อน นะครับ
การจัดตั้งโผครม.อนุทินล่าสุดมีรายงานแจ้งว่ามีชื่อของพลโทอดุลบุญธรรมเจริญหรือบิ๊กดุลนะคะอดีตแม่ทัพภาคที่2เข้ามาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมในโควต้าคนนอกเนื่องจากมีความเชี่ยวชาญในงานพื้นที่ขณะที่ลูกสาวของนายนิพนธ์บุญญามณีที่ก่อนหน้านี้จะมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ได้ออกหนังสือและแจ้งถอนตัวค่ะโดยอ้างอิงเหตุผลเรื่องของธุรกิจและกิจการของครอบครัวที่ต้องสานต่อและยังไม่ได้มีการวางตัวบุคคลใดขึ้นมาดำรงตำแหน่งนี้แทนในโควต้านี้ค่ะ และในวันนี้ค่ะเป็นวันคล้ายวันเกิดของนายอนุทินนะคะที่ครบรอบ 59 ปีทำให้บรรยากาศที่พรรคภูมิใจไทยคึกคักค่ะมีบรรดานักธุรกิจนักการเมืองคนใกล้ชิดทยอยเดินทางเข้ามาแสดงความยินดีรวมไปถึงนายสุพิษพิธรรมทักษ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะคะนำทีมงานของสจ.สงขลากว่า 20 คนเข้ามามอบดอกไม้แล้วก็ได้มีการยื่นใบสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทยทันทีค่ะนอกจากนี้ยังมีแจกันดอกไม้และสิ่งของมากมายค่ะถูกส่งมาให้นายอนุทินในวาระพิเศษเช่นนี้อาทิพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพิริยาค่ะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนายเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นต้นค่ะ บรรยากาศตอนนี้นะคะก็ยังคึกคักค่ะด้านหลังของดิฉันนะคะยังคงมีบรรดานักการเมืองรวมไปถึงพรรคร่วมรัฐบาลทยอยเดินทางเข้ามาที่พรรคภูมิใจไทยเพื่อที่จะเข้ามาอวยพรวันเกิดให้กับนายอนุทินวันนี้ขณะที่โผครม.ตอนนี้ก็คาดว่าอาจจะต้องมีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการตรวจคุณสมบัติเนื่องจากว่าตอนนี้ก็ยังคงอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะหลังจากนี้อาจเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณอนุทินก็ยืนยันแล้วว่าจะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมเร็วๆนี้ค่ะ